วันนี้ทุกคนนะคะ ที่เริ่มสนใจการมาสร้างรายได้กับศิวิไลมอเนาะเริ่มสนใจการปลูกกล้วย Ai แล้วแต่ครูไก่คะไม่อยากออกกล้องค่ะทำคลิปไม่เก่งแต่งรูปไม่เป็นไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าที่กลุ่ม หนึ่งหกแปดกุนซือศิวิไลของเรานะทุกคน คุณไม่ต้องไลฟ์สดไม่ต้องทำคลิป คุณก็สามารถสำเร็จได้ค่ะ เพราะว่าเรามีผู้นำทำให้นะคะคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้วิธีการได้ฟรีครูไก่ถึงบอกไงคะถ้าคุณสนใจแต่คุณยังไม่มั่นใจ คุณสามารถลงทะเบียนฟรีก่อนได้ จากนั้นขอเข้ากลุ่มไปเรียนรู้ได้ฟรีค่ะเขาปลูกกล้วยกันยังไงเขาทำเงินกันแบบไหนมันจะชัดเจนจริงไหมตรวจสอบได้หรือเปล่านะคะคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจต่างๆ ได้ฟรี ก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสำหรับใครนะที่ทั้งยังไม่แน่ใจหรือยังไลฟ์สดไม่เป็นยังไม่เก่งคุณเข้าไปเรียนรู้ได้ค่ะเพราะอย่างที่บอกไปเนาะอย่างคนที่ไลฟ์สดไม่เป็นกลัวกล้องนู่นนี่นั่น เราก็มีสเต็ปเทพสอนให้ มีผู้นำมาพูดให้คุณทำหน้าที่แค่แชร์ไลฟ์แปะลิงก์แค่นั้นเอง ส่วนวิธีการทำยังไงเอ๊ะครูไก่ทำยังไงนะแบบไหนนะ เดี๋ยวนะคะถ้าคุณเข้าไปเรียนในกลุ่มคุณจะรู้วิธีการทั้งหมดแน่นอน แบบเจาะลึกฟรีๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะ อยากจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับศิวิไลแต่ยังไม่มั่นใจ ทักมาขอลิงก์ลงทะเบียนฟรีก่อนได้ค่ะ และค่อยไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าชอบถ้าใช่ก็ทำมัน ถ้าไม่ใช่ก็แค่ไม่สนใจไม่ทำแค่นั้นเองค่ะ